เออหนูหันหน้าไปอะไรทางนู้น งาเด้อคุณครูงาเด้อ ดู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 พี่ทองพี่ทองเห็นสาวสวยไม่ได้โอ้ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ดูวันนี้นะคะวันนี้วันนี้แขกมาหาพี่ทองเต็มเลยนะคะดู ดู ดูนะคะนู่น
แน่อย่าไปเข้าใกล้เนอะ
ดูนะคะเค้กมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะเต็มเลย <laughs>
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวความมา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 
ดู ทางนี้ก็มีนะคะทางนี้ก็ยังมี
มามา
ดูนะคะแขกมาเยี่ยมพี่ทองนะคะวันนี้ ว่าไม่ได้นัดหมายไม่ได้นัดเวลานะคะ ว่าเขาจะมาทำอะไรกัน นู่นคอแล้วคออีก เห็นสาวๆเป็นไม่ได้เลยพี่ทอง คอใหญ่เลย
เอาว่ะพาว่าว่ะ
เอาคณะคุณครูโยนะคะคุณครูโย
ถ่ายรูปให้หน่อย
คุณครูโย
มามา
บอกว่าพี่ทองได้ไปอะไรนะ ไปปราสาทบ้านพวงไม่ได้ ไหว้ไม่ได้ขอขมาพี่ทองนะคะเลยมาขอขมาพี่ทอง ถึงบ้านนะคะ
มาจูดวง แม่พามาจูดวง
พ่อจะให้นอนแล้วครับพ่อจะให้นอนแล้ว ดูจะนอนไหม ดูลีลาค่ะลีลาดูลีลา ลีลาเออ เออ คุณครูโยมาขอขมาพี่ทองที่เราไป ได้ไปงานนะคะ
โอ้หนุ่มปลิวไปหนึ่ง
เนี่ย สุดยอดมากสุดยอดมาก นั่งให้ นี่ขอขมาด้วยนะคะ
ไม่ถ่ายไปแล้วมันเงา ใช่ไหม
มาถ่ายไปทางนี้คุณครูสวย
ไหน
มาเยอะนะคะมาทางอะไรนะ คนเขมรทางกัมพูชาก็มาด้วยนะคะมาสองท่านนะคะ อยากมาดู หาวิวหาวิวอยู่หาวิวอยู่ หรือต้องหาทำเลค่ะต้องหาทำเล ต้องหาที่บรรยากาศสวยๆตรงนั้นมันแดด เพราะตอนนี้ช่วงเวลา แดดส่องพอดีเลย ต้องเดินอ้อมไปทางนู้น เพราะตรงนี้รถติดรถติดรถ รถเยอะนะคะ ออกไปได้ไหมล่ะติดฮะ ไปทางไหนก็ติดรถพี่ธง
ออกแน่นอนเก้าแปด เก้าห้า ออกอีก
ออกแล้วออกอีก
ออกแน่นอน
โดนทั้งประทัดทั้งช้างเนาะรถนี้ ทีนี้ลอย
นู่นจะเอาไปนู่นนะคะเอาไปนู่นเอาไปฝั่งนู้น คันนี้ก็ออกไปแล้วเมื่อกี้พี่ธง พี่ธงจืมให้นะคะนี่ นี่นะคะคันที่พี่ธง เดินมา นู่นค่ะเอาไปเข้าที่ ป่าที่ประจำพี่ธงเดิน ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ
แนวตั้งหน่อย
ว่าหาหาลมค่ะหาลม
เดินมาทางนี้
สวยไหมเดดสวยไหม
เอาให้ขายาวประมาณห้าร้อยเมตรอ่ะ
<laughs> คุณครูเอาตัวเท่าพี่ทองเลยทั้งนั้น
ถ่ายได้ไหมเบนมาทางนี้หน่อย
หันหันหันตามเสียงหันตามเสียง สวยแล้วสวยแล้วรอแล้ว หันตามเสียง ดู นี่นะครับผู้ติดตาม
พี่ตองแจ๊บอ่ะ ขอท่านั่งบ้างครับ เลดี้ถ่ายเด้อ
ดูดูดูจะนั่งไหม ถ้านั่งนี่ลำบากมาก เออหนูหันหน้าไปอะไรทางนู้น งาเด้อคุณครูงาเด้อ เออเท่มากเท่มาก
เอานิ่งเดียวนิ่งนิ่งนิ่ง
<laughs> เออ สุดยอดกับสุดยอด
ทำไมไหวแล้ว
<laughs>
ไหน เอาไป
โอ้ย วุ่นวายเหลือเกินสองนี่น่ะ
เก็บเก็บลูกเก็บ
<laughs>
เก็บเก็บเก็บ
ดูดูวุ่นวายค่ะวุ่นวายนี่
ร้อง
ดูวุ่นวายเหลือเกินนี่
เอาไปใครจะถ่ายไปถ่ายเลย
เข้าไปด้วยไป
เข้าไป เอาไหม ทำไม โดนอะไรมาเนี่ย
เยโอปอกให้เอาเปียมาข้างหน้าจะได้เหมือนผู้หญิง
เออ ต้องให้บอก
ดูนะคะนี่นี่นี่นะคะ ที่มาจากประเทศกัมพูชานะคะ
ไม่เลยที่พูดมา
นี่ก็ชอบมานะคะชอบว่าให้มาดูบ้านช้าง
เอ้ยไปนี่มันคัน
ให้สวยนะอย่าขี้เหร่นะ
อุ้ยตรงนี้สวยนะ
น่ารักค่ะน่ารักอือ
อุ้ยช้างสามเชือก
อันนี้ให้เขาคนเดียวบางทอดตะแอง
เออพี่เขามาจากประเทศกัมพูชานะ ชื่ออะไรนะอบเชยพี่เขาชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ ชื่อเรียกยากมาก
เขามาจากเอ่อเสียมราบ
โอ้เรียกยากมาก
โอเค
เสียมเรียบเนาะ
อ๋อมาจากเสียมราช เสียมเรียบ
ไปไปเอาไปถ่ายไป
อยู่ติดกับคมนะ
กลับไป
คอนเทนต์ปลอมให้กูอีกแล้ว
เออไป
คู่กับสามีหน่อยมาไปไปไป
เออ
บอกจัดการ ฮันนีมูนนะฮันนีมูน
เออ
อาป้าอามา
อันนี้เราอันเราโกงเรามาพี่เก้จัดการเนาะ
มันไม่เห็น
หนูต้องเดินมาข้างหน้านิดหนึ่งหนูต้องเดินมาข้างหน้านิดหนึ่งเออ
สวยแล้ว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 
นี่อันนี้จะ
งวงบังงวงบัง
สวยแล้ว
เล่นเลยวิดีโอวิดีโอ
จริงเหรอวิดีโอเลยใช่ไหม
ดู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 พี่ทองพี่ทองเห็นสาวสวยไม่ได้โอ้
งาม
ฮะพี่ทองทำอะไรอย่างนั้นล่ะฮะ อือ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมออบเชยชวน เที่ยว
ไปแล้วไปแล้วชวนเที่ยวพี่ทองจะไปแล้ว
ทำไมแบตตะปูโอย พี่ทองหันมาทางนี้ลูก
หันมาลูกหันมา
จะหมดคำยืงแต่ หมดคำยืงเอาไปได้เรียกมุมนี้เด้อ ด้านข้างมาจากนี้อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวคุณครูโยเข้าไปอีก
อันนั้นก็ฝังเหมือนกันแบบ
ใช่ค่ะ
กี่เชือกแล้วตรงนี้
ประมาณสามนี่แหละ
เขาก็แก่ตามกาลเวลาเขา มุมสูงให้ด้วย
สวยมากใหญ่ด้วย
มานี่กันเองมากเลยอ่ะ
อันนี้ชอบชอบ
ตาล
เออเนี่ย
พี่ทองบอกว่า
เนี่ยมันไม่เห็น
เห็นมาเยอะเห็นมาเยอะหิวหิวแล้วหิว
อย่าไปนู้นอย่าไปนู้นอย่าไปนู้น
มดกัดพี่ทองด้วยเหรอ นี่ก็ ถ่ายกันเสร็จทุกคนแล้วนะคะทีมงานทีนี้ก็ภาพรวมนะคะภาพหมู่นะคะ ดูดูดูทำอะไรอย่างนั้น ดูดูเท่เท่แต่ไม่อ้าหัว หัวหัว พี่ทองโชว์แล้วพี่ทองโชว์แล้ว ทองโชว์แล้ว
สมมติสมมติ
มดกัดพี่ทองมดกัดพี่ทอง
ไหนดูหน่อยซิรูป
ก็เลย โชว์มากเลย
ขอให้หนูหมดเยียละออนะหมดหนี้หมดสินนะ
มีด้วยบอก
มาถวายหนึ่งชุด
บนไปแล้วนะ
ไป
ดูดูดูลุมลุมเขาจังลุมอยู่
ปีหน้านี้นะ
ขออะไรนะขอผัว ไปไปยืน
ลุมพี่ทองอยู่นะคะ
ตั้งภาพอยู่ในสตูดิโอไปยืนตรงนี้มดมดมดทองถอย
มดกัดมดกัด
ขวัญใจชาวอำเภอปราสาท ไปบ่อยสุดแล้ว นี่นะครับ เอฟ ซี อ๋อไม่มี
ต้องเจอไปสังขารบ้างแล้วแหละ
อันนี้คลิปไม่ได้อันนี้
ไปนะ
ถ้ามดกัดนี่ช้างรู้สึกไหม
สวัสดีครับ คนดังนะครับ
อ๋อคนดังค่ะ
พรีเซนเตอร์อาริเจนซี่ไปเริ่ม
แนะนำตัว
มาเราไม่สวย
เที่ยวเชิญเที่ยวรัฐ
เที่ยวจังหวัดสุรินทร์
โคชอาณาจักรสุรินทร์นะคะ พูดตามพูดตาม
ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะไปยืนตรงนู้น
อายุเท่าไหร่
ตอนนี้สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ก็ให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่
ค่ะ